รวมเรื่องสั้นชุดหนึ่งคนสองโคลน รวมเรื่องสั้นแนววิทยาศาสตร์ที่จะเตือนสติทุกคนว่า วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของความจริง แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้พูดความจริงเสมอไป เมื่อทรัพยากรในโลกมีอย่างจำกัด และทุกชีวิตต้องดิ้นรนไขว่คว้าทรัพยากร มาเพื่อการดำรงชีวิตที่สะดวกสบายของตน วิทยาศาสตร์ถูกนำมาใช้เพื่อสนองความต้องการทรัพยากรของมนุษย์ แต่เมื่อความโลภครอบงำหัวใจคน ปรารถนาความสะดวกสบายเพื่อตนเองอย่างไม่มีวันพอ หรือสุดท้ายแล้ว พวกเราล้วนแต่เป็น ยักษ์กินคน เรื่องที่หนึ่ง ยักษ์กินคน เสียงเครื่องจักรเดินเครื่องดังครางครืนทันที ที่เข็มวินาทีชี้บอกเวลา 6 นาฬิกาตรง อินทร์ลืมตางัวเงียขึ้นมามองดูนาฬิกา จำใจลุกขึ้น ทั้งๆที่อยากนอนให้เต็มอิ่ม จนเห็นแสงตะวันสักครั้ง ผืนฟ้าข้างนอกหน้าต่างยังเป็นสีเทา ประดับด้วยดาวดารดาษ ตั้งแต่รัฐบาลประกาศปรับเวลาให้เร็วขึ้นจากเดิม2 ชั่วโมง มันเหมือนกับว่าห้วงเวลาสำหรับการพักผ่อนของเขาถูกขโมยไป ตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 22 นาฬิกา คือเวลาทำงานอันน่าเบื่อหน่าย กลับมาก็ต้องรีบเตรียมตัวเข้านอนเพื่อทำงานในวันพรุ่ง ถ้าคืนใดเขาต้องไปร่วมงานเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ เขาก็จะมีสภาพไม่ต่างอะไรกับผีดิบ เช่นเช้าวันนี้ งานประจำของอินทร์คือยามรักษาความปลอดภัยบริเวณโรงงานผลิตน้ำมัน ที่ปลุกคนทั้งเมืองให้ตื่นขึ้น เมื่อมันเริ่มทำงาน และอนุญาตให้หลับได้เมื่อโรงงานปิด บริเวณนี้เป็นบริเวณลับเฉพาะของรัฐบาลที่ต้องมียามที่คัดเลือกมาอย่างดีเฝ้าไว้ตลอดวัน ว่ากันว่าเพราะสามารถสร้างโรงงานแห่งนี้ขึ้นมาได้ พรรคฟื้นฟูไทยจึงได้เป็นรัฐบาลในยุคโลกขาดแคลนน้ำมันนี้ได้ถึง 50 ปีมาแล้ว โลกยุคศักราช 3000 ที่น้ำมันมีค่ายิ่งกว่าทองคำ ทำให้ใครก็ตามที่สรรหาน้ำมันมาให้ประชาชนใช้ได้ ย่อมเป็นผู้กุมอำนาจรัฐได้อย่างไม่ยากเย็น ชีวิตของผู้คนที่วันๆมุ่งแต่ทำงานเพื่อให้ได้เงิน ปัจจัยหนึ่งเดียวในโลกยุคนี้ เพื่อนำมาแลกเปลี่ยนเป็นความสะดวกสบายนานาประการ ทันทีที่เสียงเครื่องจักรกระหึ่มคราง ทุกๆคน กรูกันออกจากบ้านไปทำงานเหมือนผึ้งกรูออกจากรัง ไม่มีใครสนใจหรอกว่าจะเช้าจริงๆเมื่อใด เสียงไก่ขันเจื้อยแจ้วยามรุ่งอรุณ และภาพแสงทองทาบทาท้องฟ้ายามรุ่งสาง เมื่อลืมตาตื่น กลายเป็นเพียงภาพความฝันที่เลือนราง ที่แม้แต่เด็กยุคนี้ก็ยังหัวเราะเยาะ เมื่อมีใครเล่าให้ฟัง เพราะไอ้รัฐบาลบ้าๆนี่แหละ ทำให้พวกเราต้องกลายเป็นหุ่นยนต์กันหมดอย่างนี้ ลุงอิ่ม ยามรุ่นลายครามคนหนึ่งของบริษัท มักจะบ่นกับเพื่อนยามด้วยกันเป็นประจำ แทนที่จะได้นอนหลับอย่างเป็นธรรมชาติ ต้องมาตื่นก่อนไก่โฮ แล้วก็ทำงานงกๆไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน ก็แค่ต้องการให้มีเวลาทำงานมากขึ้น เพื่อจะได้เจริญทันนานาอารยประเทศ แล้วค่าความเป็นคนของเราอยู่ตรงไหนวะ ก็อยู่ที่เงินไงลุง อ้น ยามรุ่นหนุ่มที่เพิ่งมาทำงานพูดขึ้น ถ้าไม่ใช่เงินแล้วจะทำงานไปทำไม ชีวิตที่ไม่มีเงินนะลุง มันก็เหมือนไม่มีชีวิต ชีวิตที่เหมือนหุ่นยนต์น่ะสิ ลุงอิ่มยังไม่หยุดพูด ก็เพราะบ้านเราไม่ยอมให้นำหุ่นยนต์มาใช้ไง เราก็เลยต้องเป็นแทน แต่มันก็ดีแล้วไงลุง ขืนมีหุ่นยนต์ เราก็ต้องตกงานและไม่มีเงิน ในหัวมึงนี่มีแต่เงินจริงๆ ลุงอิ่มประชด และที่สำคัญอีกอย่างนะลุง ถ้าลุงอยากมีชีวิตต่อไป ไม่อยากกลายเป็นน้ำมันอยู่ในเครื่องยนต์ ลุงก็เงียบเถอะ อ้นเอ่ยตัดบทขึ้นมา ทำให้การสนทนาในวันนั้นสิ้นสุดลง อินทร์ถอนใจอย่างเหนื่อยหน่าย เมื่อนึกถึงลุงอิ่ม และบทสนทนาในวันนั้น บัดนี้ลุงอิ่ม ผู้ลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ความเป็นคน ก็หายสาบสูญไป ท่ามกลางเสียงซุบซิบของเพื่อนยามด้วยกันว่า แกถูกเก็บไปผลิตน้ำมันเรียบร้อยแล้ว แม้แต่อ้น ซึ่งเข้าร่วมกลุ่มต่อต้าน แรงงานหุ่นยนต์อย่างเปิดเผย ซึ่งเป็นปฏิปักษ์กับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการนำหุ่นยนต์เข้ามาใช้งานแทนมนุษย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ก็หายตัวไป ในช่วงที่กลุ่มถูกกวาดล้างครั้งใหญ่เมื่อ3 เดือนก่อน และใครๆก็เชื่อว่าเขาถูกเก็บไป ด้วยชะตากรรมไม่ต่างจากลุงอิ่ม โรงงานที่อินทร์ทำงานอยู่นี้ เป็นโรงงานผลิตน้ำมันแห่งใหญ่และแห่งเดียวในประเทศ เพื่อชดเชยการกลั่นน้ำมันจากน้ำมันดิบ จากแหล่งขุดเจาะในธรรมชาติที่ร่อยหรอไปทุกวัน และต้นทุนการขุดเจาะก็สูงลิ่ว จนทำให้ราคาน้ำมันพุ่งกระฉูด จนฉุดพาเศรษฐกิจของโลกชะงักงัน โชคดีที่การค้นพบเทคโนโลยีผลิตน้ำมันนี้ ช่วยประคองเศรษฐกิจโลกไว้ได้ และการครอบครองผูกขาดธุรกิจการผลิตน้ำมัน ก็นำมาซึ่งอำนาจที่ไม่อาจประมาณได้ วัตถุดิบที่โรงงานแห่งนี้ต้องการสำหรับผลิตน้ำมัน ก็คือสารอินทรีย์ทุกชนิด ตั้งแต่พลาสติก ท่อนไม้ เนื้อสัตว์ แม้แต่คน เครื่องจักรของเรามีความสามารถในการผลิตน้ำมัน จากสารอินทรีย์ทุกชนิดที่มีคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ เสียงวิทยากรที่มาอบรมบุคลากรทุกปีแว่วเข้ามาในความทรงจำ สารอินทรีย์ทุกชนิดจะถูกส่งเข้ามาบ่มในถังแรกที่เติมแก๊สออกซิเจนตลอดเวลา คาร์บอนทุกตัวจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนไฮโดรเจนจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปของน้ำ จากนั้นนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำมาควบแน่นในถังที่สองให้ได้สารประกอบไฮโดรคาร์บอนสายสั้นๆ ซึ่งจะถูกส่งไปต่อเป็นโพลิเมอร์ในถังที่ 3 ส่วนแก๊สออกซิเจนจากถังที่ 2 จะถูกส่งกลับไปใช้ในถังที่ 1 อีก เพียงเท่านี้ ตราบใดที่โลกยังมีสารอินทรีย์อยู่ ประเทศของเราจะมีน้ำมันใช้ตลอดไป ไม่มีคำว่าขาดแคลน อินทร์สะดุ้งตื่นจากภวังค์เมื่อเสียงบีบแตรดังขึ้นใกล้ๆ รถบรรทุกวัตถุดิบชุดใหม่มาถึงแล้ว เขาลุกขึ้นไปเปิดประตู แล้วก็อดมองตามรถบรรทุกคันใหญ่ ที่วิ่งตะบึงเข้าไปในโรงงานไม่ได้ ในรถคันนั้นจะมีวัตถุดิบมีชีวิตบ้างไหมหนอ เมื่อมาทำงานที่นี่ช่วงแรกคำพูดเกี่ยวกับวัตถุดิบมีชีวิตในโรงงานนี้ไม่ได้อยู่ในความสนใจของอินทร์เลย เข้าใจว่าเพื่อนยามอำกันเล่น หรือไม่ก็ข่าวปลอมที่พวกจิตไม่ว่างปล่อยออกมาป่วนเมือง แต่นานๆไปข่าวลือเรื่องนี้ก็หนาหูขึ้นทุกทีจนรัฐบาลต้องออกมาแก้ข่าวว่าเป็นข่าวลือจากกลุ่มผู้ไม่หวังดีที่ต้องการล้มล้างรัฐบาล ตามมาด้วยการอบรมบุคลากร ให้เข้าใจกระบวนการผลิตน้ำมันของโรงงาน แม้สิ่งที่วิทยากรบรรยายจะเป็นไปได้ ตามความรู้วิทยาศาสตร์ของคนที่จบแค่มัธยมศึกษาตอนปลายอย่างเขา แต่เขาก็ไม่มีทางเข้าใจจริงๆหรอกว่า กระบวนการผลิตในโรงงานเป็นอย่างไร เหมือนอย่างที่วิทยากรบรรยายหรือเปล่า กลุ่มที่สนับสนุนรัฐบาลก็ไม่สนใจอะไร ขอแค่โรงงานนี้ผลิตน้ำมันให้ทัน กับความต้องการของพวกเขาก็พอ มีแต่กลุ่มฝ่ายค้านเท่านั้นที่ออกมาต่อต้าน และเรียกร้องให้ตรวจสอบความไม่โปร่งใส ของโรงงานผลิตน้ำมันแห่งนี้ ว่ามันได้กลายเป็นสถานที่ที่ฝ่ายรัฐบาล ใช้กำจัดคู่แข่งทางการเมือง แม้แต่ตำแหน่งยามในประตูด้านที่ขนวัตถุดิบของเขานี้ ฝ่ายค้านก็กล่าวหาว่าที่เลือกจ้างคนเฝ้า แทนการใช้ระบบยามออนไลน์ที่เป็นที่นิยมในยุคนี้ ก็เพราะไม่ต้องการให้มี Big Data เกี่ยวกับการขนส่งวัตถุดิบเข้าสู่โรงงาน พลัดหลงเข้าสู่ระบบคลาวด์แล้วถูกแฮกเกอร์มือดี ดึงข้อมูลไปได้นั่นเอง และตำแหน่งยามที่เขากำลังทำอยู่นี้ ก็เป็นตำแหน่งที่คนทำกันได้ไม่ทน ไม่นานก็ถูกย้ายไปแผนกอื่น แล้วก็จะหายไปจากการติดต่อ เหมือนลาออกจากโรงงาน แล้วก็ตัดการติดต่อทางสื่อออนไลน์กับเพื่อนๆไปเลย หายไปแบบลุงอิ่ม เจ้าอ้น คนล่าสุดที่หายไปทั้งตัวตนจากสายตา และตัวตนในสื่อออนไลน์ก็คือเอ ยามคนที่เคยเฝ้าตรงนี้ คู่กับเขานั่นเอง ก่อนจะหายตัวไปไม่นาน เอนี่แหละ ที่นำเรื่องวัตถุดิบมีชีวิตมาเล่าให้ฟัง กูเห็นกับตาจริงๆนะอิน คนเราแท้ๆนี่แหละ คนแก่มั่ง คนพิการมั่ง บางทีก็พวกนักโทษการเมือง นักโทษประหาร และไอ้พวกที่ชอบออกมาเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวต่อต้านรัฐบาลนั่นแหละ แต่ที่เขาเคยมาอบรม เขาผลิตน้ำมันจากแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี่ มันจะพูดความจริงอะไร ก็เอาทฤษฎีมาโม้ครึ่งๆกลางๆทั้งนั้น มึงรู้ไหม คนพวกนี้น่ะ พอมาถึงจะถูกฉีดยาให้สลบ แล้วสับเป็นชิ้น โยนลงถังบ่ม พอเปื่อยเละดี ก็ลำเลียงไปลงถังที่หนึ่ง ปนเปกับสารอินทรีย์อื่นๆที่ไม่ได้มาจากคน แต่เขาออกข่าวครึกโครมนะ ว่าสารอินทรีย์เข้าโรงงานเรา มาจากขยะที่ล้นเมืองตอนนี้ และเขายังเตรียมดึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับมีเทนในบรรยากาศมาใช้ เพื่อลดโลกร้อนอีกต่างหาก นั่นมันแค่ฉากหน้าที่ดูดี ไม่มีใครพูดความจริงทั้งหมดหรอกว่า มึงลองสังเกตดูสิ รถบรรทุกคันไหนคลุมด้วยผ้าใบสีดำสนิททั้งคัน นั่นแหละวัตถุดิบมีชีวิต แค่คิดตรงนี้ อินทร์ก็สะดุ้งเฮือก หนาวเยือกไปถึงหัวใจ ใช่ รถบรรทุกคันที่เพิ่งเข้าไปนั่น คลุมด้วยผ้าใบสีดำสนิททั้งคัน หรือว่า เฮ้ย ไม่จริงหรอก เป็นไปไม่ได้ อินทร์บอกกับตัวเอง ทั้งๆที่ใจยังตื่นตระหนก ก็แค่เรื่องที่พวกยามมันกุ แล้วเล่าต่อๆกันมาละว่า ไม่เคยมีใครเข้าไปเห็นข้างในจริงๆสักคน ดีแต่พูดกันไปเป็นตุเป็นตะ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ได้ ขณะที่อินทร์กำลังนั่งมองฟ้าสีคล้ำเพลินๆ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้มาจากไหน วิ่งผ่านหน้าเขาไปอย่างลุกลี้ลุกลน ด้วยสัญชาตญาณของยาม เขารีบวิ่งไปคว้าตัวเด็กผู้หญิงคนนั้นไว้ได้ทัน ก่อนที่จะออกไปข้างนอกบริเวณโรงงาน นะปล่อยหนูไปเถอะหนูยังไม่อยากตาย เด็กหญิงคนนั้นร้องไห้วิงวอนเขาอย่างเศร้าสร้อย เมื่อมองดูชัดๆ อินทร์จึงรู้ว่าเด็กคนนี้ตาข้างขวาบอด แขนซ้ายคอกและลีบ หนูจะไปไหน หนีอะไรมา เขาจะจับหนูใส่ถังบ่ม เขาจะเอาหนูไปทำน้ำมัน แต่หนูไม่อยากตาย หนูยังอยากมีชีวิตอยู่ อินทร์หูผึ่ง ดึงตัวเด็กน้อยเข้ามาใกล้แล้วถามว่า ทำไมเขาถึงจะจับหนูไปทำน้ำมันเล่า เด็กน้อยร้องไห้โฮ เขาบอกว่าหนูพิการเป็นพลเมืองไร้ประโยชน์ พ่อแม่ตายหมดแล้ว อยู่ไปก็เป็นภาระคนอื่น ตายไปเป็นน้ำมันยังดีกว่า แต่หนูไม่อยากตาย อินทร์รู้สึกว่างหวงในอก แต่ก็ฝืนพูดออกไป แต่ก็จริงนะ หนูพิการแบบนี้ พ่อแม่ก็ตายหมด หนูจะลำบากนะ ไม่รู้ แต่หนูอยากอยู่ หนูมีชีวิต หนูอยากมีชีวิตมากกว่าจะเป็นน้ำมันในเครื่องยนต์ ชีวิตที่เป็นภาระคนอื่นเขา กับการเป็นน้ำมันให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์ เป็นน้ำมันไม่มีค่ากว่าหรือ ไม่รู้อะไรดลใจ ให้อินทร์ถามไปอย่างนั้น ไม่จริง คนเราไม่มีน้ำมันใช้ก็ยังเป็นคนอยู่ แต่ถ้าคนเราไม่มีชีวิตก็เป็นคนไม่ได้ นะ ปล่อยหนูไปเถอะ หนูไม่อยากตาย อินทร์อึ้ง เมื่อต้องเจอปัญหาที่เขาไม่เคยขบคิดมาก่อนในชีวิต แน่นอน ชีวิตย่อมมีค่า ถ้าถามตัวเขา เขาย่อมยินดีเป็นยามอยู่อย่างนี้ดีกว่า เป็นน้ำมันแน่นอน ข่าวลือเรื่องนำคนมาผลิตน้ำมัน มีคนพูดถึงมานานแล้ว ตั้งแต่เขายังหัวเท่ากำปั้นจนเป็นหนุ่ม แต่ไม่เคยมีใครกล้าเกาะติด เพื่อจะแฉเรื่องนี้ให้เห็นดำเห็นแดงสักที ใช่ สิ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศปิดปากเงียบ เลือกที่จะเพิกเฉย เพราะทุกคนต้องการใช้น้ำมัน ความลำบากลำบนของโลกไร้น้ำมันเมื่อก่อนศักราช 2000 รวมถึงความล้มเหลวของการนำไฟฟ้ามาใช้แทนน้ำมันเมื่อ 500 ปีก่อน ทำให้น้ำมันกลายเป็นความหวังสุดท้ายของความสะดวกสบาย ที่มนุษย์รุ่นเขาได้รับ และไม่อยากเสียไป แต่นี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่เขารู้ว่าการนำมนุษย์มาผลิตน้ำมัน ไม่ใช่ข่าวลือแต่เป็นเรื่องจริง และเหยื่อที่จะถูกแปรรูปเป็นน้ำมัน ก็มาร้องไห้อยู่ต่อหน้า เขาจะทำอย่างไร มนุษยธรรมในใจบอกให้ปล่อยไป แต่ความเห็นแก่ตัวในใจก็บอกว่า ปล่อยไปไม่ได้ ถ้าไม่มีใครเสียสละ น้ำมันจะไม่พอใช้ และถ้าเขาปล่อยไป เขามีโอกาสตกงาน และร้ายกว่านั้น จะกลายเป็นน้ำมันเสียเอง ฟังนะหนู ถ้าโลกนี้ไม่มีน้ำมัน เราจะอยู่กันไม่ได้ น้ำมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับทุกชีวิต หนูควรจะภูมิใจนะ ที่ได้สละชีวิตเพื่อคนทั้งโลก ไม่ใช่ความเสียสละ เป็นความเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวที่สุด เด็กน้อยตะเบงเสียงร้องอย่างโกรธแค้น จ้องหน้าเขาเขม็ง น้าบอกให้หนูเสียสละ ทำไมน้าไม่เสียสละบ้าง เสียงร้องของเด็กหญิงทำให้อินทร์เสียวสันหลังวาบ เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มัวแต่คุยอยู่กับเด็กคนนี้ เขาอาจต้องกลายเป็นน้ำมันไปด้วย นกหวีดที่ห้อยคออยู่ ถูกหยิบขึ้นมาเป่าเป็นสัญญาณทันที เสียงเจ้าหน้าที่ด้านในกรูกันออกมาโดยพลัน ชายสองคนตรงมาคว้าตัวเด็กหญิงทันที เด็กคนนั้นถูกลากตัวไป เสียงร้องตะโกนลั่น ปล่อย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 หนูไม่อยากเป็นน้ำมัน ปล่อยหนู ไอ้คนเห็นแก่ตัว ไอ้ยักษ์กินคน ไอ้ เสียงร้องนั้นเงียบไป เมื่อชายคนหนึ่งที่ยึดแขนเด็กอยู่ควักผ้าขึ้นมาโปะจมูก จนเด็กคนนั้นสิ้นฤทธิ์สลบลง ก่อนจะถูกแบกขึ้นบ่าไป เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่ดูท่าทีจะเป็นหัวหน้า หันมาพูดกับอินทร์อย่างอารมณ์ดี ขอบใจมาก ที่จับตัวเด็กคนนี้ไว้ได้ ไม่อย่างนั้นลูกน้องผมทั้งแผนก รวมทั้งตัวผมเอง คงต้องกลายเป็นน้ำมันกันหมด คนพวกนั้นหายกลับเข้าไปในโรงงานหมดแล้ว ทุกอย่างกลับมาสู่ความเงียบเช่นเดิม แต่ในใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาทรุดนั่งลงกับพื้นคอนกรีตอย่างสิ้นแรง ข้างๆตัวเขา มีต้นหญ้ากอหนึ่งแทรกตัวขึ้นมา ตามรอยแยกของคอนกรีต อินทร์เอื้อมมือไปลูบใบของมันเบาๆ ทุกชีวิตล้วนต้องต่อสู้เพื่อรักษาชีวิต แม้แต่รอยแตกของพื้นคอนกรีตอันร้อนระอุ ก็ยังมีต้นหญ้าแทรกกอขึ้นมา ยืนหยัดรักษาชีวิตของตน จะแปลกอะไรเล่า ที่เด็กน้อยที่กำพร้าและพิการคนนั้น จะต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตของตัวเอง และเขาก็เป็นหนึ่งในหลายๆคน ที่ช่วยผลักให้เด็กน้อยนั้นเข้าไปสู่ทางตาย เสียงรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งของคนงานในโรงงาน แล่นมาหยุดที่ประตูด้วยความเร็ว อินทร์รีบลนลาลุกขึ้นไปเปิดประตูให้ มองจนลับตา ใช่ น้ำมันเป็นปัจจัยที่6ที่สำคัญสำหรับทุกชีวิต รองลงมาจากเงิน ใครๆจึงต้องพยายามหาน้ำมันมาต่อชีวิตตนเอง ยอมแม้กระทั่งแลกด้วยชีวิตอื่น จนลืมนึกไปว่า ชีวิตที่ถูกแลกนั้น ก็มีชีวิตและมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตเหมือนกัน เด็กคนนั้นด่าได้ไม่ผิดหรอก ตราบใดที่คนเรายังใช้น้ำมัน เพื่อความสะดวกสบายกันอย่างไม่บันยะบันยัง ไม่ใช่แค่คนที่ลากเธอไปสู่ความตายเท่านั้น แต่คนทุกคนที่ใช้น้ำมันนี่แหละ ที่จะเป็นยักษ์ที่กินคนด้วยกันเอง โหดร้ายยิ่งกว่ายักษ์กินคนในนิทาน จนบัดนี้เหมือนตัวเขาเอง ก็กำลังจะกลายร่างเป็นยักษ์ไปเสียด้วยแล้ว ติดตามเรื่องสั้นเรื่องอื่นๆ ในชุดหนึ่งคนสองโคลน ในรูปอีบุ๊กได้ที่ mebmarket.com และ Fictionlog และติดตามในรูปแบบของเรื่องสั้นออนไลน์ ได้ที่ Readawrite